สวัสดีครับผมพี่ยศมนะครับเป็นเจ้าหน้าที่ครูฝึกนะครับแผนกขับขี่ปลอดภัยของบริษัทนะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำหลักการขับขี่รถอย่างไรให้ปลอดภัยนะครับ เรามาดู ข้อแรกกันนะครับก็คือนะครับก็สวมหมวกกันน็อกทุกครั้งนะครับ เวลาเราจะขับขี่รถนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ขับขี่หรือผู้ซ้อนท้ายนะครับต้องใส่หมวกกันน็อกให้เรียบร้อยนะครับพร้อมสายรัดคางนะครับ เรามาดูข้อที่2นะครับ ข้อที่2ก็คือขี่ไม่ซิ่งนะครับขี่ ความเร็วไม่เกิน 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับตามที่กฎหมายกำหนดนะครับว่าจะเป็นชุมชน เมืองนะครับหรือในเขตชุมชนนะครับ เรามาดูข้อที่3นะครับก็คือ เปิดไฟเลี้ยวนะครับก่อนเปลี่ยนเลน 30 เมตรนะครับเมื่อเราถึงทางแยกทางเลี้ยวนะครับเราควรเปิดไฟเลี้ยวก่อนนะครับเพื่อให้รถคันหลังได้มองเห็นนะครับว่าเราจะเลี้ยวนะครับ หรือว่าไม่ขี่ตัดหน้ารถคันอื่นนะครับว่าถ้าเราไม่เปิดไฟเลี้ยวนะครับรถคันหลังก็มองไม่เห็นนะครับอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้นะครับ ครับเรามาดูข้อที่4นะครับข้อที่4ก็คือเว้นระยะห่างจากรถคันหน้านะครับเวลาเราขี่รถนะครับถ้าเราขี่กันชั้นชิดเกินไปนะครับเราอาจจะถ้ารถคันหน้าเบรกขึ้นมานะครับเราอาจจะไปชนรถคันหน้าได้นะครับเพราะฉะนั้นเราเว้นระยะห่างจากรถคันหน้าประมาณ2วินาทีนะครับเพื่อให้ระบบเบรกนะครับหรือการเบรกของเรานะครับได้ทันนะครับ นี่คือ ครับ ส่วนข้อที่5นะครับ ก็คือ เมาไม่ขับนะครับเพราะการดื่มหรือการเมานะครับทำให้การควบคุมหรือการบังคับรถลดน้อยลงนะครับอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้นะครับ ครับนี่คือข้อ5นะครับเพราะฉะนั้นนะครับ ที่ผมมาแนะนำวันนี้นะครับก็คือหลัก การใช้รถอย่างไรให้ปลอดภัยนะครับไม่ว่าเป็นตัวท่านเองนะครับหรือว่าคนใช้รถ ใช้ถนนนะครับร่วมกับเรานะครับได้ขี่รถได้อย่างถูกต้องและปลอดภัยนะครับทุกคนนะครับ สวัสดีครับ